ไทยบิลลี่แกะ โอ้ย
แม่ฟังนะ
อันนี้น่าจะบอกคนลำปางนะที่อยู่ที่นี่
วันนี้ป้ามดก็มาตะลุยตี้งาน อาโหร่ยยแต้จ้าว ซื้อของกิ๋นลำๆ นะครับเนาะ สัมผัสดาราศิลปินอย่างใกล้ชิด งานเปิ้นมีเถิงวันตี้ 7 กันยานะครับเนาะ ตี้เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง มาแอ่วมาผ่อมากิ๋นของอร่อย แล้วก็ลุ้นฮับของรางวัลจากศิลปินดารานักแสดงตวยนะครับ มีร้านก๊ามาออกบูธหลายร้านนะครับเนาะ อย่างร้านยำผัวกะเทย ร้านหมี่คลุกไก่ฉีก ร้านกุ้งแจ่น้ำป๋าคุณตั๊กแตนชลดา ครัวปะโก ร้านเอกอร่อย ร้านกุ้ยช่ายมหานคร ร้านแก้มใสเปาจีนะครับเนาะ เป๋นซาลาเปาจีนะครับ ร้านขนมวัยรุ่นก็มีนะครับเนาะ มีหลายร้านเลย ของซื้อของขายในงานราคาเริ่มต้นตี้ 5 บาทก็มีนะครับ 10 บาทก็มีเนอะ ไปเลือกไปแอ่วไปชอปไปกิ๋นกั๋นได้นะครับ บอกเลยว่าอร่อยแต๊ๆ เลยนะเจ้า ก่อนตี้จะซื้อนะครับ หลายๆ ร้านก็มีหื้อจิมหน้าร้านตวยเนอะ จิมก่อน ถ้าลำถ้าชอบก็ซื้อเนี่ยนะ ภายในงานยังมีศิลปินดาราแหมหลายท่านตี้ยังบ่มาวันนี้นะครับเนาะ งานก็มีเถิงวันตี้ 7 กันยายน 2568 เลยเนอะ ไปเดินดูไอเดียนะครับเนาะ ว่าเปิ้นขายอะหยังกั๋นพ่อง แปลกใหม่แปลกต่างจากบ้านเฮาก่อ เซาะกิ๋นอะหยังลำๆ นะครับเนาะ มาหื้อจู๋ตี้แล้วนะครับ ลองไปตะลุยกั๋นนะครับเนอะ ตี้งานอาโหร่ยยแต้จ้าว ตี้จั๊น 1 นะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง